สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มดิฉันก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ของกระต่ายสายพันธุ์ไทยค่ะ ดิฉันนางสาว Araya Mumoo รหัสนักศึกษา 060 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอาทิกิสเลเมรหัส 032 ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนุรไอมาตาเอรหัส 056 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอัศวานีเบอร์ซารหัส 046 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิซาลาโนรหัส 069 ค่ะ
และผมนายอัฟฟาลีเฮงรหัส 028 ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
เย้
ระยะเวลาเริ่มจับคู่ 1. การติดสัด กระต่ายเพศเมียไม่มีรอบสัดแน่นอน แต่สามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดเวลา หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สังเกตได้จากพฤติกรรมที่กระวนกระวาย ขุดพื้นหรือพยายามปีนกรง 2. การผสมพันธุ์ กระต่ายเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุ 4-6 เดือนก็คือเพศเมีย และ 5-6 เดือนก็คือเพศผู้ หลังผสมพันธุ์ตัวเมียจะตกไข่ภายใน 10-13 ชั่วโมง 3. ระยะเวลาตั้งท้อง ใช้เวลาประมาณ 28-32 วัน ในช่วงเวลานี้แม่กระต่ายจะเริ่มสร้างรังโดยใช้ขนของตัวเอง 4. การคลอด ออกลูกครั้งละ 4-12 ตัว ลูกกระต่ายเกิดมาจะไม่มีขนและยังลืมตาไม่ได้ ต้องอยู่ในรังที่แม่เตรียมไว้เพื่อความอบอุ่น ลักษณะของพ่อพันธุ์จะมีสีเป็นสีน้ำตาลดำ ส่วนลักษณะของแม่พันธุ์จะมีสีเป็นสีขาวดำ โดยนำพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์มาผสมพันธุ์กัน และเสร็จสิ้นการผสมพันธุ์ โดยทฤษฎีแล้วเพศผู้สีน้ำตาลดำ ซึ่งแทนด้วย A เล็ก A เล็ก ส่วนเพศเมียสีขาวดำ ซึ่งจะแทนด้วย A ใหญ่ A เล็ก
หลังจากผสมพันธุ์กันแล้วได้คิดคำนวณว่าจะออกมาเป็นอัตราส่วนจีโนไทป์ 2/4 A ใหญ่ A เล็ก ต่อ 2/4 A เล็ก A เล็ก อัตราส่วนฟีโนไทป์ 2/4 สีขาวดำ ต่อ 2/4 น้ำตาลดำ
การสังเกตการณ์แม่กระต่ายเริ่มใกล้คลอด
จากการนำผสมพันธุ์กันแล้วทำให้กระต่ายท้องและคลอดออกมา
ผลปรากฏออกมาว่าเป็น 5 ตัว ซึ่งมีดังนี้ ขาวดำ 4 ตัว มีเพศผู้ 1 ตัว และเพศเมีย 3 ตัว น้ำตาลดำ 1 ตัว มีเพศเมีย 1 ตัว
ผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่เราคำนวณตามทฤษฎีพันธุศาสตร์ของเมนเดล สุดท้ายก็จะเป็นลูกที่คลอดออกมา ซึ่งมีความสวยงาม มีขี้อ้อนสุดๆค่ะ สีละมุนมาก แถมยังเหมาะกับทุกเพศทุกวัยในการเลี้ยงอีกด้วย